บางครั้งความสัมพันธ์ก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อย อย่างข้อความแนะนำจากน้องสาวคนหนึ่งเชน ครูฝึกสอนหนุ่มจากต่างจังหวัด อ่อนโยน พูดน้อย และไม่ค่อยกล้าสานสัมพันธ์กับใครวันนั้นเขาเพียงตอบแชทของด้า นักศึกษาปีสุดท้ายที่กำลังฝึกงาน เหมือนเรื่องธรรมดา แต่บทสนทนานั้นกลับไม่จางหายไปง่ายๆ มันเต็มไปด้วยความสบายใจ ความจริงใจที่ไม่ต้องฝืน ความเงียบที่ไม่อึดอัดไม่มีดอกไม้ ไม่มีคำจีบ แค่คุยกันแล้วรู้สึกดีและนั่นคือวันแรกของคำว่า เราที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะไปไกลแค่ไหน ช่วงเวลาหลังจากนั้น เชนและด้าเริ่มใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น แม้จะอยู่คนละที่ แต่เสาร์อาทิตย์ด้ามักแวะไปช่วยเชนขายหมูทอดกระเทียมที่ตลาดทั้งคู่หัวเราะกันเรื่องเล็กๆ รอคิวลูกค้าด้วยกัน และแบ่งเงินกำไรคนละไม่กี่บาท มันไม่หวือหวา ไม่มีแหวน ไม่มีคำสัญญา แต่ทุกอย่างเต็มไปด้วยความรู้สึก เราอยู่ข้างกันสำหรับเชน การได้จับมือเธอระหว่างกลับ คือสิ่งที่เขาเรียกว่า ความสุขสำหรับด้า การได้เห็นเขาเหนื่อย แต่ยังยิ้มให้ทุกครั้งคือความอุ่นใจที่เธอไม่เคยได้จากใครมาก่อน เมื่อถึงวันที่ต่างคน ต้องไปตามเส้นทางของตัวเอง เชนสอบบรรจุได้เป็นครูที่กรุงเทพ ส่วนด้ากลับบ้านไปดูแลรีสอร์ทของครอบครัว พร้อมเริ่มต้นขายของออนไลน์ ระยะทางเริ่มมีจริงแต่ความรู้สึกยังเหมือนเดิม โทรศัพท์ยังดังทุกคืน กล้องหน้ามือถือยังมีรอยยิ้มของทั้งสอง แม้จะอยู่ไกลแต่พวกเขายังแบ่งปันกันในทุกวัน อาหารที่กิน เพลงที่ฟัง แม้แต่เรื่องไม่สำคัญความรักของพวกเขายังไม่หวือหวา แต่มั่นคงเหมือนหินก้อนหนึ่งที่ไม่มีใครเห็น แต่รองรับเสมอ สิ่งที่ทำให้ความรักสั่นไหวบางทีมันไม่ใช่ความผิดใคร เมื่อด้าเริ่มมีคนติดตามมากขึ้นจากการเป็น วี เจ ไลฟ์ขายของผู้ชายคนหนึ่งเริ่มส่งข้อความมาทุกคืน เริ่มถามสารทุกข์สุขดิบอย่างเป็นห่วง เชนเริ่มรู้สึกบางอย่าง ไม่ใช่ความหึงแต่คือความ ไม่แน่ใจเขาไม่พูดมาก เพราะเขาไว้ใจ แต่ในใจเขารู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป ด้ายืนยันว่าไม่มีอะไร ทั้งคู่ยังคุยกันเหมือนเดิม แต่บทสนทนาที่เคยแน่น เริ่มมีช่องว่างรอยยิ้มของเธอเริ่มไม่เหมือนเดิมหรือเขาแค่คิดไปเอง เชนแวะไปหาด้าตามปกติที่รีสอร์ท แต่ครั้งนี้เงียบแปลกๆเสียงพูดน้อยลง การสบตาน้อยลง แม้แต่ท่าทางก็เกร็งขึ้นพวกเขา ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆที่ไม่เคยเป็นปัญหามาก่อนและสิ่งที่เจ็บคือ ไม่มีใครผิด แต่ความห่างมันแทรกตัวเข้ามาโดยไม่ทันรู้ตัว เชนพยายามจะถาม แต่ก็กลัวคำตอบเขารู้ว่าใจเธออาจไม่ได้อยู่ตรงนี้ทั้งหมดอีกแล้วแต่เขาก็ยังไม่อยากยอมรับ มันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ที่เชนเผลอหยิบโทรศัพท์ของด้าขึ้นมาเขาไม่ได้ตั้งใจ แต่ข้อความที่เปิดค้างอยู่คือสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างภาพถ่ายคู่ของเธอกับชายอีกคน แคปชั่นที่เธอไม่เคยส่งให้เขาคำว่าคิดถึงเมื่อคืนมากเลยทำให้มือเขาชา ร่างเขาเย็นเขาไม่ถาม ไม่ด่า ไม่แม้แต่จะพูดแค่เดินออกจากรีสอร์ทตอนฝนเริ่มตกเหมือนโลกทั้งใบเงียบลงในเสี้ยววินาทีสิ่งที่เขาไว้ใจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บที่สุด หลังจากคืนนั้นเชนหายไปจากทุกช่องทางไม่ตอบแชท ไม่รับสาย ไม่แม้แต่จะอ่านด้าพยายามโทรหา ร้องไห้คนเดียวหน้าจอที่ไม่มีใครตอบกลับเธออยากอธิบาย แต่เขาไม่เปิดโอกาสและเขาเอง ก็ไม่อยากได้คำอธิบายอะไรอีกแล้วในความเงียบนี้ ไม่มีใครชนะ ไม่มีใครถูกแต่ความรักของทั้งคู่จบลงโดยไม่มีคำลา เวลาผ่านไป ทั้งคู่ต่างมีชีวิตใหม่ เชนกลายเป็นครูเต็มตัวในกรุงเทพ ด้าขยายกิจการขายของออนไลน์ต่างคนต่างเจอผู้คนใหม่ๆ รอยยิ้มใหม่ๆ แต่ในคืนที่เงียบที่สุด ใจของพวกเขายังกลับไปหาวันนั้น ยังคิดถึงเสียงหัวเราะใต้ต้นไม้วันฝนตก ยังเปิดรูปเดิมๆ ที่ไม่กล้าลบบางอย่างไม่เคยหายไปเลยแค่เก็บมันไว้เงียบๆ เชนเจอกล่องเก็บของที่หลงอยู่ในตู้ข้างในมีสร้อยไหมที่ด้าเคยถักให้ และโน้ตเล็กๆ ที่เขาไม่เคยเปิดอ่านมือเขาสั่น ใจเขาสั่นกว่าขณะเดียวกัน ด้าเปิดดูภาพเก่าในมือถือ ภาพเขาและเธอยืนอยู่ริมทะเลเสียงคลื่นยังดังก้องในหัว น้ำตายังค่อยๆ ไหลลงที่เดิมพวกเขาไม่ได้ลืมกัน แค่เลือกจะเงียบใส่ความทรงจำเพราะบางอย่าง ลืมไม่ได้และไม่อยากจำไปพร้อมๆกัน เชนเดินขึ้นภูเขาเพียงลำพัง ท่ามกลางทะเลหมอกที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองเขาหยิบสร้อยเส้นเดิมออกมาถือไว้แน่น และพูดเบาๆว่าขอบคุณนะ ที่เคยรักกัน ถึงมันจะไม่อยู่แล้วก็ตามเขาหลับตาลง สูดลมหายใจครั้งลึกแล้วปล่อยให้มันผ่านไปไม่มีการกลับมา ไม่มีการลืมแต่มีการยอมรับและนั่นคือวิธีที่เขาใช้เดินออกจากรักครั้งนั้นอย่างผู้ชายคนหนึ่งที่เคยรักใครเต็มหัวใจ